สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้ง เช้าวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆมาชม มะละกอมีกิ่งที่สวนเรานะครับ จะมีพันธุ์อะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ต้นนี้ฮอลแลนด์นะครับ ลูกกำลังดกนะครับ รอบที่สองและปีที่สอง ต้นนี้ก็ฮอลแลนด์นะครับ ฮอลแลนด์เหมือนกัน ต้นนี้มีสามกิ่งนะครับ ต้นนี้เป็นพันธุ์ก้านยาวนะครับ ตำส้มตำอร่อยมาก ตอนนี้ก็ตัดยอดนะครับ ทำสาว ต้นนี้ ทำกิ่งปีแรกนะครับกำลังติดลูก ได้สามยอดนะครับ ฮอลแลนด์เหมือนกัน สำหรับต้นนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับ ผมเรียกพันธุ์ไข่เต่าลูกมันน่ารักน่ารักนะครับแต่รสชาติหวาน เนื้อไม่หนานะครับ ได้ทรงพุ่มสวยมาก ต้นนี้น่าจะเป็น แขกดำนะครับไม่ใช่แขกขาว เนื้อหนา ทานสุกอร่อย นะครับ ตอนนี้มีสองกิ่งแต่ลูกดกมากถึงลำต้นเท่าแขน กลัวจะหักเหลือเกิน ต้นนี้ฮอลแลนด์ได้สองกิ่ง แต่จากโคนกับยอดนะครับโชคดีมาก แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ